ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ เมื่อช่องว่างมิติภายในหุบเขาเปิดออก ดวงตากลมโตของเสี่ยวไท่ซูก็ยิ่งเปิดกว้างพร้อมกับความว่างเปล่าและความสับสน หลินเทียนที่สังเกตเห็นสีหน้าของเสี่ยวไท่ซู เขาก็ได้ขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะปล่อยเจ้าหนูนอนนิ่งๆอยู่บนศีรษะของเขาต่อไป แล้วหันกลับมากล่าวกับจีเย่ที่อยู่ข้างๆ ไปสำรวจสถานที่ภายในนั่นก่อน และจากนั้นข้าจะพาเจ้าไปหาพี่สาวของเจ้า เพราะจีจิงหลิงในตอนนี้นางอาศัยอยู่กับบูยี่บนภูผาแห่งหมอก ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้มีความเร่งรีบอะไร ที่จะต้องพาจีเย่ไปหาจีจิงหลิงในตอนนี้ เพราะถึงอย่างไรท่าทีของเสี่ยวไต้จูที่แสดงออกมาในตอนนี้ มันทำให้เขารู้สึกกังวลมากขึ้น ดังนั้นก็จึงต้องการไปสำรวจพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังอุโมงค์มิตินั้น อืม ได้ งั้นข้าจะไปกับเจ้า จีเย่ได้แต่พยักหน้ารับ แม้ว่านางจะต้องการพบพี่สาวที่ไม่เคยพบหน้าในทันที แต่ถึงกระนั้นนางก็ยังไม่ได้บังคับเขาแต่อย่างใด นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยักหน้ารับ ก่อนจะกล่าวกับคนอื่นๆ เพื่อเดินทางมุ่งตรงไปยังหุบเขาแห่งนั้นในทันที ทันใดนั้นเสียงพุ่งผ่านอากาศก็ดังขึ้น ก่อนที่กลุ่มของพวกเขาจะก้าวออกไปไกลในพริบตา ทันใดนั้นมีเสียงตะโกนดังขึ้นจากด้านหลัง ขณะที่จีเย่ได้ถูกทิ้งห่างออกไปไกลในชั่วพริบตา ขณะที่ได้แต่มองตามกลุ่มของพวกหลินเทียน นั่นจึงทำให้หลินเทียนหยุดลง ก่อนจะมองออกไปทางจีเย่ด้วยความรู้สึกประหลาดใจ จากนั้นเขาจึงตระหนักได้ว่าอีกฝ่ายมีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงแค่เขตแดนนิรันดร์แท้จริงเท่านั้น และด้วยเขตแดนที่ห่างกันขนาดนี้ มันจึงทำให้ความเร็วของพวกเขาห่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งต่อให้นางจะมีสายเลือดของเผ่าวิญญาณภูตที่บริสุทธิ์มากก็ตามที แต่ในแง่การบ่มเพาะ นางกลับห่างชั้นจากพวกเขาถึงสามขั้นใหญ่ ขณะที่หยุดร่างลง หลินเทียนก็ได้ห่อหุ้มร่างของจีเย่เอาไว้โดยคลื่นพลังสีทอง ก่อนจะพานางพุ่งออกไปไกลในพริบตา เจ้าเป็นอะไรกับพี่สาวของข้า จีเย่ได้กล่าวถามหลินเทียนด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ปรากฏขึ้นในแววตา หืม หลินเทียนได้หยุดชั่วครู่ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า พี่ชาย จีเย่ได้แต่เบิกตากว้าง ขณะที่ปากอ้าไม่หุบ พร้อมกับพูดออกมาว่า เจ้าโกหก เจ้าไม่ใช่สายเลือดเดียวกันกับพวกเรา แม้ข้าจะไม่เคยพบกับพี่สาว แต่พี่สาวของข้านางเกิดมานานแล้ว แม้แต่กลิ่นอายแห่งห้วงเวลาที่ทิ้งเอาไว้ในตัวของเจ้า ก็ดำรงอยู่มาหลายร้อยปี แล้วเจ้าจะเป็นพี่ชายของพี่สาวข้าได้ยังไงกัน นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ยิ้ม พร้อมกับพูดออกไปว่า มันมีเหตุผลบางอย่างน่ะ สำหรับเรื่องนี้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายเลือด หรือว่าอายุหรอกนะ จีเย่ได้แต่พยักหน้า อืม รู้แล้ว นางได้พูดออกมา ขณะจ้องมองออกไปทางหลินเทียน เนื่องจากเจ้าเป็นพี่ชายของพี่สาวข้า ดังนั้นจึงเป็นพี่ชายของข้าด้วย นั่นจึงทำให้นางได้แต่ยิ้มออกมา นั่นจึงทำให้หลินเทียนอดที่จะรู้สึกละอายใจเล็กน้อยไม่ได้ เพราะหญิงสาวที่มีท่าทีเซ้าซี้ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้นางกลับมีทัศนคติที่เปลี่ยนไป หลังจากที่ทราบเรื่องราวต่างๆ การเปลี่ยนแปลงนี้มันรวดเร็วเกินไป หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ นางมีความคิดที่อ่อนต่อโลก ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้ เจ้าอายุเท่าไหร่ เขาได้กล่าวถามจีเย่ ข้าอายุสิบหกปี จีเย่ได้กล่าวตอบ โดยที่ไม่มีความระแวงต่อหลินเทียนเลยแม้แต่น้อย หืม สิบหกปี หลินเทียนพลันรู้สึกตกตะลึงอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเด็กสาวผู้นี้จะอายุไม่มาก แต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่านางจะเป็นเพียงเด็กสาวที่อายุสิบหกปีเท่านั้น จากนั้นมันก็ทำให้เขาอดที่จะรู้สึกขมขื่นกับสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของดินแดนแห่งนี้ไม่ได้ ซึ่งมันไม่สามารถใช้ดินแดนสวรรค์สิบชั้นมาเทียบได้เลยแม้แต่น้อย พอเด็กสาวผู้มีอายุสิบหกปีกลับมาถึงระดับนิรันดร์แท้จริงแล้ว แม้ว่าเขาจะรู้ว่าสิ่งนี้มันจะเกี่ยวข้องกับสายเลือดของนางก็ตาม กลิ่นอายของสายเลือดนางที่ปลดปล่อยออกมานั้น มันค่อนข้างพิเศษและน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก บุ้ม ที่ด้านหน้าอุโมงค์มิติขนาดใหญ่ได้ถูกเปิดกว้างขึ้นอีกครั้ง ขณะที่มันแผ่ขยายออกไปทั่วทุกทิศทาง เสียงพุ่งผ่านอากาศมากมายได้ดังขึ้น พร้อมกับสัตว์อสูรอันทรงพลังมากมายในสถานที่แห่งนี้ ได้แต่ร้องคำรามออกมาด้วยความตื่นเต้น ซึ่งในชั่วพริบตา พวกมันก็กลายเป็นคลื่นสัตว์อสูรที่พุ่งเข้าหาอุโมงค์มิติขนาดใหญ่ตรงหน้าในทันที ซึ่งราวกับว่าที่ด้านหลังอุโมงค์มิตินั้นมีขุมทรัพย์ขนาดใหญ่รออยู่ ถึงขั้นทำให้พวกสัตว์อสูรเหล่านี้พากันพุ่งกระโจนเข้าไปด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่หลินเทียนและคนอื่นๆจะพุ่งเข้าไปในเวลานี้เช่นเดียวกัน และในเวลานี้เองก็มีเสียงพุ่งผ่านอากาศผนังขึ้นมากมาย ก่อนที่มิติโดยรอบจะถูกเปิดออก พร้อมกับร่างชายที่แข็งแกร่งมากมายปรากฏขึ้นทีละคน จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็พากันรีบพุ่งตรงไปยังรอยแยกมิติที่กำลังเปิดขึ้น ณนี่ ผู้บ่มเพาะอื่นๆก็มาที่นี่อย่างนั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุพลันรู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น หลังจากที่มองย้อนกลับไป เพราะว่ามันมีผู้บ่มเพาะมากมายกำลังพุ่งตรงมาอย่างที่ทางนี้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องไปสนใจพวกเขา เราไปตามทางของเรา หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ซึ่งกลุ่มของพวกเขาได้รีบพุ่งตรงไปยังรอยแยกมิติขนาดใหญ่ ก่อนที่พวกเขาจะพุ่งตรงไปถึงที่แห่งนั้นในชั่วพริบตา สัตว์อสูรมากมายได้แต่ส่งเสียงคำราม พร้อมกับพุ่งเข้าใส่อุโมงค์มิติขนาดใหญ่ และในเวลาเดียวกัน สัตว์อสูรบางตัวก็สังเกตเห็นกลุ่มของพวกหลินเทียน ซึ่งไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับพวกมัน นั่นจึงทำให้พวกมันพลันโจมตีเข้าใส่โดยตรง ขณะที่กลิ่นอายของสัตว์อสูรเหล่านี้ได้กดทับเข้าใส่พวกเขาในทันที ซึ่งสัตว์อสูรเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นระดับกึ่งราชานิรันดร์ ขณะที่พุ่งตรงเข้าใส่พวกเขา ซึ่งหลินเทียนเองก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะปรากฏสายฟ้าสีน้ำเงินเข้มเข้าปกคลุมร่างกายของเขา ขณะที่มันแปรเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่สายฟ้าขนาดใหญ่ฟาดฟันออกไปในพริบตา นั่นคือพลังขั้นที่สองของเขตวิชาเบญจอสินีสถานฟ้า ซึ่งมันทรงพลังเป็นอย่างมาก แถมพลังทำลายล้างของมัน ยังสามารถจัดการกับสัตว์อสูรทั้งหมดที่อยู่ในเขตแดนกึ่งราชานิรันดร์ได้ในพริบตา ซึ่งทำให้สัตว์ร้ายที่ทรงพลังเหล่านี้ ต่างก็ร่างระเบิดออก พร้อมกับจิตวิญญาณที่บดขยี้ บุ้ม ทางด้านหน้า อุโมงค์มิติได้ส่งเสียงก้องกังวานออกมา พร้อมกับรอยแตกร้าวที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ จากความยาวหลายสิบเมตร ก็ได้ขยายตัวออกไปเรื่อยๆ นั่นจึงทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆ พลันพุ่งตัวออกไปด้วยความเร็ว โดยที่ไม่สนใจสิ่งอื่นแม้แต่น้อย ก่อนจะพุ่งเข้าไปในรอยแยกอุโมงค์นั้น พร้อมกับสัตว์อสูรตัวอื่นที่อยู่โดยรอบ และตอนนี้เอง วิสัยทัศน์ในการมองเห็นของพวกเขาก็พลันมอดดับลง แต่มันกลับเต็มไปด้วยประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่ให้ความรู้สึกสงบและกว้างใหญ่ และโดยวิธีการนี้ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก่อนที่วงกลมแสงขนาดใหญ่จะปรากฏขึ้นตรงหน้าของพวกเขา และในทันทีนั่นเอง กลุ่มของพวกเขาก็ได้หลุดออกมาจากอุโมงค์มิตินั่น ขณะที่ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่แปลกๆ ภายในช่องว่างมิตินั้น และเมื่อมองออกไปรอบๆ ภายในขอบเขตการมองเห็นของพวกเขา ประกายแสงนิรันดร์ที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นราวกับกระโดดโลดเต้นด้วยความรู้สึกยินดี แต่อย่างไรก็ตาม พื้นที่โดยรอบสถานที่แห่งนี้กลับแห้งแล้งและทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ซึ่งสามารถมองเห็นพื้นที่ที่ถูกทำลาย และรอยแตกร้าวที่เชื่อมต่อกัน ราวกับเกิดสงครามทำลายล้างขนาดใหญ่ในที่แห่งนี้ พื้นที่โดยรอบทำไมถึงได้ทรุดโทรมขนาดนี้ เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไปด้วยความรู้สึกประหลาดใจ เพราะแม้แต่จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆ ก็ไม่ต่างกัน ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงหลินเทียน ก็อดที่จะตกตะลึงเล็กน้อยไม่ได้ ในก่อนหน้านี้ประกายแสงนิรันดร์ที่พวกเขาสัมผัสได้นั้น มันไม่ธรรมดาและก็น่าทึ่งเป็นอย่างมาก พวกเขาคิดว่าในพื้นที่ที่ปลดปล่อยประกายแสงนิรันดร์ที่ดูไม่ธรรมดาออกมานั้น มันจะต้องน่าอัศจรรย์อย่างแน่นอน แต่พวกเขากลับไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เบื้องหลังของพลังนิรันดร์ที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้น จะเป็นดินแดนที่รกร้างแห่งนี้ ย่าย่าที่บนหัวของหลินเทียน เสี่ยวไทซูได้ส่งเสียงร้องออกมา พร้อมกับดวงตากลมโตที่จ้องมองออกไปโดยรอบ พร้อมกับท่าทีที่ดูสงสัยเพิ่มมากขึ้น ขณะที่มองออกไปรอบๆสถานที่แห่งนี้ คุ้นเคย ขณะที่พูดราวกับรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นและลง มองไปยังใจกลางของสถานที่ที่ดูทรุดโทรมแห่งนี้ มัน มันช่างคุ้นเคย ก่อนที่เสี่ยวไทซูจะสยายปีกออก ก่อนจะบินขึ้นจากศีรษะของหลินเทียน ราวกับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ขณะที่พุ่งตรงไปยังใจกลางของสถานที่แห่งนี้ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ขมวดคิ้ว ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้สนใจสถานที่โดยรอบอีกต่อไป ก่อนจะพาจีเย่ที่ถูกห่อหุ้มด้วยประกายแสงสีทอง พุ่งตามเสี่ยวไทซูออกไป และในชั่วพริบตา พวกเขาทั้งหมดก็พากันพุ่งออกไปไกลจากสถานที่แห่งนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ สัตว์อสูรกลุ่มใหญ่ที่พวกมันพุ่งเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ก่อนหน้านี้ พวกมันไปอยู่ที่ไหนกัน เสือขาวได้กล่าวถามขึ้น มันน่าจะยังอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แต่น่าจะถูกเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ต่างๆ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกับที่สิ่งมีชีวิต ถูกกลืนหายเข้าไปในตำหนักหินสุดขั้วก่อนหน้านี้ พวกเขาก็จะถูกสุ่มส่งไปยังสถานที่ต่างๆ กลุ่มของพวกเขายังคงพุ่งตามหลังของเสือไท่ซูออกไป ขณะที่มุ่งหน้าไปยังใจกลางสถานที่แห่งนี้ หลังจากนั้นหลายชั่วโมงก็ได้ผ่านไป และในเวลานี้เอง เสียงคำรามอันทรงพลังก็ถูกส่งออกมาจากใจกลางสถานที่แห่งนี้ นั่นจึงทำให้หลินเทียนขมวดคิ้วเล็กน้อย ขณะพูดกับเสือไท่ซู เจ้าหนูรีบไปสำรวจที่นั่นกันเถอะ เขาสามารถรับรู้ว่าเสี่ยวไท่ซูกำลังจะเดินทางไปยังใจกลางสถานที่แห่งนี้ เพราะเขาเองก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่พิเศษและคุ้นเคยเป็นอย่างมาก และในเวลานี้เมื่อเห็นใครบางคนที่กำลังต่อสู้อยู่ณใจกลางสถานที่แห่งนี้ มันก็ทำให้เขาได้แต่หัวใจสั่นไหว และรู้สึกได้ว่าณเวลานี้มันจะดีกว่า ถ้าพวกเราฉีกอุโมงค์มิติและไปยังที่นั่นโดยตรง ในเวลานั้นเขาได้ฉีกมิติพร้อมกับพุ่งออกไป ก่อนจะพาเสี่ยวไท่ซูและคนอื่นๆ พุ่งหายเข้าไปในอุโมงค์มิตินั้นในทันที ก่อนที่พวกเขาจะมาปรากฏตัวขึ้นในอีกสถานที่หนึ่ง บุ่มบุ่มบุ่ม มีผู้บ่มเพาะและสัตว์อสูรมากมายที่กำลังต่อสู้กันอยู่ในที่แห่งนั้น ขณะที่พบเจอหอคอยโบราณขนาดใหญ่ในที่แห่งนั้น ซึ่งมันเป็นหอคอยที่ค่อนข้างทรุดโทรม มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า ชั้น แถมยังมีความสูงเสียดฟ้า พร้อมกับรูปสลักสัตว์ต่างๆ ที่อยู่บนหอคอยแห่งนั้น มันมีทั้งมังกร นกฟินิกซ์ เต่าทมิฬ และสัตว์วิญญาณหายากอื่นๆอีกมากมาย ขณะที่พวกมันถูกสลักอยู่ในนั้น ซึ่งล้วนแล้วแต่มีจิตวิญญาณแห่งภูต ในเวลานี้ผู้บ่มเพาะที่ทรงพลังและสัตว์อสูรจำนวนมาก ต่างก็พากันพุ่งเข้าหาหอคอยโบราณแห่งนั้น ซึ่งการลงมือสังหารก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่พวกเขากำลังพุ่งเข้าหาหอคอยโบราณแห่งนั้น ขณะที่หลินเทียนและคนอื่นๆ มาถึงสถานที่แห่งนี้ เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสั่นไหว เมื่อเห็นหอคอยขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า หอคอยนี่มันจระเข้เบญจธาตุได้แต่ขมวดคิ้ว ขณะจ้องมองออกไปทางเสี่ยวไท่ซู หลินเทียนเองก็จ้องมองออกไปทางเสี่ยวไท่ซูเช่นเดียวกัน เจ้าหนู เจ้าสัมผัสถึงอะไรได้หรือไม่ มันมีวิญญาณของสัตว์ร้ายจำนวนมาก ถูกผนึกอยู่ในเจดีย์โบราณทั้ง เก้าสิบเก้า ชั้นนี้ ซึ่งในหอคอยโบราณนั้น มีรูปแกะสลักของสัตว์โบราณทั้งสี่ อยู่บนนั้น ได้แก่มังกร นกฟินิกซ์ เต่าดำ และเสือขาว ซึ่งมันโดดเด่นเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับวิญญาณผู้พิทักษ์ทั้งสี่ ที่เสี่ยวไท่ซูได้อัญเชิญออกมาก่อนหน้านี้ทุกประการ ซึ่งนั่นจึงทำให้หลินเทียนคาดเดาว่า นี่จึงทำให้เจ้าหนูเกิดความรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ ย่าย่าเจ้าหนูได้แต่จ้องมองออกไปยังหอคอยทั้ง เก้าสิบเก้า ชั้น พร้อมกับดวงตาที่ยังคงงุนงง ขณะที่ประกายแสงหกสีที่ถูกปลดปล่อยออกมา ก็แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหนู อยู่ในหอคอยแห่งนี้